สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ของหุ้น TLI หุ้น BDMS แล้วก็หุ้น CPF นะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปชมกันในคลิปเลยครับ อ่ะสำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะพาเพื่อนมาดูผลประกอบการของหุ้น สาม บริษัทนะครับ นั่นก็คือหุ้น TLI นะครับ ที่เพิ่งเข้ามาในตลาดหุ้นไทยได้ไม่นานนะ แล้วก็หุ้น BDMS นะครับ รวมไปถึงหุ้น CPF ซึ่งเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เรามาเริ่มดูกันที่หุ้น TLI กันเลยนะครับ สำหรับหุ้น TLI หรือว่าบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับ ในส่วนของผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยสิบห้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ สองพันสองร้อยแปด ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ ยี่สิบ สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี หกห้า นะครับ Q on Q ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วน Year on Year นะครับ กำไรสุทธิลดลงประมาณ สองจุดสี่เจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมแล้วนะครับ รายได้ของตัวบริษัทในไตรมาส สาม ปี หกห้า ก็ไม่ได้แตกต่างจากไตรมาสที่แล้วนะครับ ใกล้เคียงกันเลยนะ โดยที่เมื่อเทียบกับไตรมาส สาม ปี หกสี่ นะครับ หรือว่า Year on Year เนี่ย รายได้เพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของรายได้เบี้ยประกันภัยที่เป็นรายได้สุทธินะครับ ประมาณ สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ Year on Year นะครับ แล้วก็ผลตอบแทนจากการลงทุนเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของรายได้อื่นๆของตัวบริษัทนะครับ เพิ่มขึ้นมาประมาณ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เลยมีผลทำให้รายได้รวมของตัวบริษัทนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายรวมที่เกิดขึ้นนะครับ Year on Year ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการในราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ แปดพันยี่สิบ ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่ สตางค์ต่อหุ้น โดยที่กำไรสุทธิในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ ก็ปรับตัวลดลงประมาณ สองจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา ซึ่งโดยภาพรวมแล้วนะครับ ก็ถือว่าผลประกอบการในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เนี่ย รายได้รวมของตัวบริษัทนะครับ ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเมื่อเรามาดูในส่วนของค่าใช้จ่ายของตัวบริษัทนะครับ ในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เนี่ย ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาเช่นกัน ประมาณ สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เลยน่าจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะ ที่ทำให้กำไรสุทธิในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า ของหุ้น TLI นะครับ มีการปรับตัวลดลง สำหรับงบแสดงฐานะทางการเงินในงบล่าสุดของหุ้น TLI นะครับ ตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันสาม ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ สี่แสนห้ หมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบสอง ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาท ปัจจุบันราคาของหุ้น TLI นะครับก็อยู่ที่ สิบสี่บาท เจ็ดสิบ สตางค์ต่อหุ้น ในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น TLI ณ ปัจจุบันนะครับ แล้วก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเนี่ยราคาของหุ้น TLI ยังไม่ได้มีการสร้างจุดต่ำสุดใหม่นะครับ แล้วก็มีการยกจุดต่ำสุดขึ้นมาด้วยนะครับ ในแต่ละครั้งที่ปรับตัวลงมา ก็ถ้านับตอนนี้ก็คือครั้งที่สามแล้วนะครับ ซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ยเป็นการเปิดแก็บลงมาด้วย ก็ต้องมาดูว่าหลังจากนี้ไปนะครับ ราคาของหุ้น TLI เนี่ยจะมีการสร้าง นิวโล ใหม่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าไม่สร้างเนี่ยก็ถือว่าแนวรับตรงบริเวณนี้ดูมีความน่าสนใจนั่นเองนะครับ อาจจะต้องรอให้ราคามีการเด้งกลับขึ้นมาก่อน ถึงจะเป็นจุดที่น่าสนใจในการ follow ตามเข้ามานะครับ อาจจะต้องรอให้ราคาของหุ้นเนี่ยปรับตัวขึ้นมายืนเหนือประมาณสัก สิบห้า บาทให้ได้ก่อน นะครับ ซึ่งถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่ากรอบราคาของหุ้น TLI ก็จะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบตามที่ผมตีกราฟเอาไว้นะครับ ประมาณสัก สิบสี่ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ไปหาประมาณสักเกือบๆ สิบเจ็ด บาทนะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูที่หุ้น BDMS หรือว่าบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน ซึ่งผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า นะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้จากการดำเนินงานอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ สามพันสามร้อยแปดสิบหก ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี หกห้า นะครับ Q on Q ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่ Year on Year กำไรสุทธิก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สามสิบสี่จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ผลประกอบการในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า ของตัวบริษัทนะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้จากการดำเนินงานอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ หกสิบ สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา เราเห็นว่าในส่วนของงบราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ รายได้จากการดำเนินงานก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ยังคงได้รับผลดีต่อเนื่องจากโควิด สิบเก้า นะครับ ที่ถึงแม้ว่าณตอนนี้อาจจะไม่ได้เป็นโรคที่น่ากลัวแล้วอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังได้รับผลดีตรงนี้อยู่ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของค่ารักษาพยาบาลทั่วไปนะครับ จากผู้ป่วยชาวไทยและก็ชาวต่างประเทศนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของชาวต่างประเทศเนี่ยที่ณตอนนี้ก็เริ่มมีการเดินทางเข้ามาในประเทศไทยแล้ว เราจะเห็นจากในส่วนของผู้ป่วยชาวต่างประเทศนะครับ ในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ในขณะที่ผู้ป่วยชาวไทยนะในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ เมื่อเรามาดูในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินของตัวบริษัทนะครับในงบล่าสุด เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบหก ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ เก้าหมื่นสองร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท คิดเป็นค่า ดี อี ก็ประมาณ ศูนย์จุดห้า เท่านะครับ ก็ถือว่าณตอนนี้ตัวบริษัทก็ยังคงแบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับสำหรับหุ้น BDMS โดยที่ราคาของหุ้น BDMS ในปัจจุบันนะครับก็อยู่ที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ สตางค์ต่อหุ้น สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น BDMS นะครับ ณ ปัจจุบันเนี่ยแนวโน้มราคาของตัวบริษัทก็เป็นขาขึ้น ซึ่งก็เป็นขาขึ้นที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับ ก็ตอบรับกับในช่วงที่ผ่านมาที่หุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยก็ได้รับผลดีนะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ณ ปัจจุบันเราจะเห็นว่าราคาของหุ้น BDMS เนี่ยขึ้นมาชนแนวต้านแล้ว แล้วก็ณตอนนี้ก็เหมือนกับว่าราคาก็เริ่มมีการย่อลงมาแล้วนั่นเองนะครับ ผมอาจจะมองแนวรับที่สำคัญเอาไว้ตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันนะในรอบนี้ ซึ่งก็จะอยู่ตรงบริเวณประมาณสัก ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็น่าจะเป็นแนวรับที่สำคัญของตัวบริษัท ก็ไม่ควรหลุดเลยแหละ เพราะถ้าเกิดหลุดเนี่ยก็มีโอกาสที่แนวรับต่อไปจะอยู่ตรงบริเวณประมาณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วันนะครับ หรือแถวๆบริเวณประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับ ซึ่งก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับ ราคาก็เคยลงมาทดสอบตรงบริเวณเส้น เอ็ม เอ สองร้อย วัน ก่อนที่จะมีการเด้งกลับขึ้นมาแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปต่ออะไรแบบนี้ ในมุมมองของกราฟรายสัปดาห์ก็คล้ายๆกับมุมมองในกราฟรายวันเลยนะครับ ก็คือเหมือนว่าราคาของหุ้น BDMS จะขึ้นไปชนแนวต้านแล้วพอดีนะครับ ประกอบกับในส่วนของเส้น อาร์ เอส ไอ ก็ขึ้นมาชนโซน Overbought แล้วด้วย ก็มองว่าราคาณบริเวณนี้ก็มีความเสี่ยงที่ราคาของหุ้นอาจจะมีการย่อลงมาได้นะครับ ซึ่งอาจจะมองแนวรับที่น่าสนใจเอาไว้แถวๆบริเวณประมาณสัก ยี่สิบห้า บาทถึง ยี่สิบหก บาทกว่าๆนะครับ มาที่หุ้นตัวสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือหุ้น CPF หรือว่าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน สำหรับผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ของตัวบริษัทนะครับ ตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้าแปด ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดจุดเจ็ดสี่ ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ หกสิบสาม สตางค์ต่อหุ้นสำหรับกำไรสุทธิในไตรมาส สาม ปี หกห้า นะครับ Q on Q ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสามหกเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Year on Year นะครับ ก็เป็นการพลิกจากขาดทุนกลับมามีกำไรนะ ในช่วงไตรมาส สาม ปี หกห้า ซึ่งในส่วนของผลประกอบการในงบปลาย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ แล้วก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้รวมอยู่ที่ประมาณ สี่แสนหกหมื่นสองพันสามร้อยห้าจุดสามหก ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท โดยที่กำไรต่อหุ้นก็อยู่ที่ หนึ่งบาทสี่สิบแปด สตางค์ต่อหุ้น สำหรับกำไรสุทธิในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ เก้าสิบสองจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับในช่วงเดียวกันของปี หกสี่ ที่ผ่านมา โดยที่เราก็จะเห็นว่ารายได้รวมในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ หลักๆแล้วก็เพิ่มขึ้นมาจากในส่วนของรายได้จากการขายสินค้านะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรายได้หลักของเขา ซึ่งในส่วนของรายได้จากการขายสินค้าในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เนี่ยก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ค่าใช้จ่ายรวมในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า นะครับ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณ สิบเก้าจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในงบล่าสุดของหุ้น CPF นะครับ ตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ เก้าแสนสามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบสองจุดศูนย์สี่ ล้านบาท คิดเป็นหนี้สินรวมนะครับ อยู่ที่ประมาณ หกแสนสามหมื่นหกร้อยหกจุดสองศูนย์ ล้านบาท โดยที่ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับ ก็อยู่ที่ สามแสนสองพันสองร้อยสี่สิบห้าจุดแปดสาม ล้านบาท คิดเป็นค่า ดี อี ก็ประมาณ สองจุดศูนย์แปด เท่านะครับ ซึ่งก็ถือว่าตัวบริษัทก็เหมือนจะแบกรับภาระหนี้เอาไว้ค่อนข้างสูงอยู่นะครับ ซึ่งหนี้สินส่วนใหญ่ของเขาก็เป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน ในส่วนของหนี้สินระยะยาวนะครับ แต่ว่าในงบราย เก้า เดือนปี หกห้า เนี่ย หนี้สินที่เพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหนี้สินหมุนเวียนนะ ที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับของปีที่แล้ว ในส่วนของหนี้สินหมุนเวียนที่มีการเพิ่มขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะมันเกี่ยวกับในเรื่องของการดำเนินธุรกิจของตัวบริษัทนะครับ แต่อาจจะต้องมาดูในส่วนของหนี้สินไม่หมุนเวียนนะครับ ว่าเขาจะมีวิธีการจัดการยังไงกับหนี้สินตรงนี้นะครับ แต่คิดว่าเขาก็น่าจะมีวิธีการจัดการแหละ แล้วก็น่าจะไม่ใช่เรื่องยากสำหรับหุ้น CPF นะครับ โดยที่ราคาของหุ้น CPF ในปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อหุ้น สำหรับมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น CPF นะครับ ณ ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าราคาก็ไม่ไปไหนเลยนะครับ จะลงก็ลงไม่เยอะมากนะ ถ้าดูกันโดยภาพรวมเนี่ย กรอบการเคลื่อนไหวราคาของเขาจะอยู่ตรงบริเวณประมาณสัก ยี่สิบสอง บาท ไปหาประมาณสัก สามสิบสาม บาทนะครับ โดยประมาณ ดังนั้นก็ถือว่าแนวรับตรงบริเวณประมาณสัก ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบสาม บาทเนี่ยของหุ้น CPF นะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวรับที่มีความน่าสนใจนั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สาม หุ้นนะครับ ที่มีการประกาศผลประกอบการในไตรมาส สาม ปี หกห้า ออกมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น TLI หรือว่าบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน หุ้น BDMS นะครับ หรือว่าบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชน แล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือหุ้น CPF หรือว่าบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับ อ่ะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับหุ้นทั้งสามตัวนี้ก็ลองมาพูดคุยกันหน่อยละกันนะครับ ข้างล่างคลิปนี้นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์ไปเพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนก็ได้เช่นกัน แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ